สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dawnlands นั่นเองนะครับเกมมือถือเอาชีวิตรอด Open World ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้สามารถสร้างบ้านคราฟของได้นั่นเองนะครับที่นะตอนนี้เปิดทดลองเล่นรอบสุดท้ายนั่นเองก่อนที่จะเปิดให้บริการภายในเดือน5นะครับหรือว่าเดือนหน้านั่นเองเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับว่าในเวอร์ชันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเราจะมาเกิดในถ้ำเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะเกมนี้มันจะมีอยู่ 3 โหมดหลักๆนะครับโหมด Adventure ที่เราเล่นอยู่นะครับเป็นโหมดผจญภัยเดี๋ยวถ้าเราปลดล็อกถึงเลเวลที่กำหนดนะครับก็จะมีในส่วนของตัวโหมดเพิ่มเติมที่เราสามารถเล่น Sandbox ได้นะครับแล้วก็โหมด Multiplayer ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้แยกไปอีกเนาะจริงๆในโหมดนี้มันก็มีในส่วนของตัว Multiplayer ที่สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาได้หรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับสามารถ add friend กันได้ด้วยนะ ก็ระบบค่อนข้างครบครันนะสำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชม มีอาการกระตุกอีกแล้วนะครับเหมือนช่วงก่อนหน้านี้เลย ผมคิดว่าจะไม่เจอนะก็ยังเจอเหมือนเดิมนะครับ มือถือ Snapdragon 888 เวลาเปิดกราฟิก ที่สูงขึ้นนะครับก็ยังเจอเหมือนเดิม โอเคฟันแล้วก็ออกเลยใช่ไหม โอเค ก่อนหน้านี้รู้สึกมันจะมีเกี่ยวกับเวลาที่เราแบบ ต้องทำการจุดไฟด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยยังมีอาการกระตุกขนาดไอตัววิดีโอยังกระตุกเลยท่านผู้ชมครับ Final Test รอบนี้ก่อนที่จะเปิดให้บริการจริงๆทำไมปัญหาเยอะSnapdragon 888 นี่ก็ไม่ได้ต่ำนะ สเปคก็อยู่ที่แบบประมาณสูงแต่ก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับยังมี8.1 นะครับ8 Gen 2 Gen 1 นะครับ เนี่ยผมปรับ Extreme นะครับอาจจะแบบมีอาการกระตุกเพิ่มเติมนะครับปกติเกมอื่นๆก็ไหวหมดนะครับ Snapdragon 888 นะมือถือก็ไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชม จัดการเล่นสไลเดอร์ไปครับ เอาไปดิ นี่ สกีลงมาเลยกราฟิกสวยเหมือนเดิมนะครับตามท้องเรื่องนะครับแต่ว่า ในอัปเดตเนี้ยที่ผมเจอรู้สึกตัวเกมมัน lag ขึ้นนะ นี่ขนาดปรับในส่วนของตัวกราฟิกลงแล้วนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่นเกมอื่นๆมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเปิดแค่ High เองนะ Resolution ก็เป็นแค่720นะครับถ้าเป็น960ดิ ที่เหลือก็ยังมี low มีอะไรปนๆมานะครับเหมือนอัปเดตนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะ ping เขียวอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะ แต่ว่าตัวเกมค่อนข้างกระตุกโทรศัพท์ก็ไม่ได้ร้อนอะไร ปกติโทรศัพท์ผมจะร้อนเวลาที่เล่นเกมไปนานๆนะอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยท่านผู้ชม อะไรมันจะขนาดนั้น สำหรับโหมดนี้ก็เล่น Adventure นะครับ ตามท้องเรื่องเลยนะครับต่อสู้กับเหล่า monster นะครับสร้างบ้าน craft ของนะช่วงแรกก็เล่นตาม quest เปิดเสานะครับเหมือน Genshin Impact ไม่ใช่ละ <laughs> ทำการตัดไม้ นี่ครับ เพื่อเป็นมันเป็นสะพานนะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย ฟึบ เฮ้ยโอเค กดกระโดดผิด วิ่งเลย อย่าไปสนใจนะ นี่แล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวแท่นตรงนี้ มี monster อยู่ ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับ เรามาคุยกับแท่นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแท่นวิเศษนะครับ คอยเปิดมันเปิดเสาในเกนชินอะไรแบบนี้ <laughs> ว่าไปนั่น เมื่อทำการเปิดเสาตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็จะมีหมู่บ้านนะ เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีหมู่บ้านเพิ่มเติมอีกนะครับ ตัว map ในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น Open World ที่ map ใหญ่โคตรๆเลยนะ เนี่ยเราซูมมาเราอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ แต่จริงๆอะซูมออกมาเอาดูดิ เห็นแค่จุดนะครับ แล้วเห็นเป็นแค่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะ บอกเลยว่า map กว้างมากนะครับ ระบบค่อนข้างครบครันสร้างบ้านครับของระบบในส่วนของการอัพในส่วนของตัว status skill ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ มีครบเลยนะ โอเค นี่ครับ มาที่แคมป์แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวก การทำอาหารนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ เนี่ยเราสามารถทำอาหารได้นะครับ เราเก็บเลย ของใครก็ไม่รู้นะ เราเก็บเลย ของผู้ใดเนาะเราเก็บแล้วท่านผู้ชมครับ เราไม่สนใจนะ นี่ แล้วก็ในตัวแคมป์ครับ มันจะมีพวก NPC เอาไว้ขายของด้วยนะครับ ซื้อของขายของนะ นี่จัดไปวัยรุ่น นี่ครับ เรียบร้อยชำระล้างเรียบร้อยแล้ว เก็บของครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มสร้างบ้านของเรานะท่านผู้ชม โอเค นี่ครับ มันจะเป็นหมู่บ้านนะ เหมือนเราเพิ่งมาหมู่บ้านนี้นะครับ มันก็จะมี NPC อยู่ NPC เกี่ยวกับการคราฟ เกี่ยวกับอะไรพวกนี้อะไรท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันแล้วนะ เอาเฮ้ย ทำไมโทรศัพท์ผมบังคับยากแท้ เอา D-pad ผมทำไมเป็นแบบนี้วะ โอเค มาที่โต๊ะ เหมือนจะปรับใหม่นะ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่แคมป์เล็กๆนะครับ ไม่ได้มีบ้านอะไรขนาดนี้นะ มีไม้ขี่ด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะยังขี่บ่ได้หรือเปล่า มาที่โต๊ะ craft ก่อน นี่ โต๊ะ craft นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่แยกเป็นประเภทนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เราสามารถ craft ได้ เช่น ตัวนี้เราสามารถ craft เรียบร้อยแล้วใช่ไหม นะ กด equip ไปเลยท่านผู้ชมครับ ก็จะมีไอเทมเพิ่มเติมนะ ไอเทมพวกนี้ก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ต่อมาก็จะเป็น craft ธนู เขาบังคับ craft นะ โอเค แล้วก็ได้พวก barricade ที่เป็นรั้วกันนู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆก็มีการซ่อมอุปกรณ์นะครับ มีการ craft เพิ่มเติมอีกนะครับ ค่อยๆปลดล็อกไปนะ เมนูในเกมนี้มีค่อนข้างเยอะเลย ต่อมาก็จะทำการสร้างบ้านใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เป็นเมนูเดียวนะครับ ที่สามารถวางในส่วนของตัวเครื่องป้องกันแบบนี้ได้ อันนี้ก็วางไปเฉยนะ วางเล่นๆงั้นแหละ หมดแล้วนะครับ เนี่ย โอเค ก็วางตาม quest ไปนะครับ ตามนี้เลยเนาะไอตัวเนี้ยครับมันก็เป็นตัวเดียวกับในส่วนของการสร้างบ้านครับเนี่ยเรายังไม่มีของเรายังไม่ unlock นะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเราก็สามารถเอาวางในนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็มีของแยกเป็นประเภทนะเกี่ยวกับพวกการ craft โต๊ะเครื่องมือช่างต่างๆนะครับแยกเป็นประเภทนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับบ้านนะมีให้ทำอะไรเยอะเลย เฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่ มีแพด้วยนะมีส่งแคมป์ไฟ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับแล้วก็มีเป็น tier เนาะสีขาวสีเทาอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะก็แยกเป็นประเภทอยู่นะครับกางเกงหมวก อันนี้เกี่ยวกับ การเอาชีวิตรอดนะครับ พวก อีเตอร์ pickaxe อะไรต่างๆนะนี่อาหาร ก็มีระบบเยอะครับมันต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆภายในนี้นะครับก็ณตอนนี้ของผมน่าจะยังเปิดไม่ครบนะ เพราะว่าน่าจะต้องเล่นไปอีกนะครับถึงจะมีเมนูเปิดเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็จะมีหลักๆอยู่แค่ประมาณนี้นะ จริงๆมีท่าทางต่างๆด้วยนะ เนี่ย เราต้องค่อยๆเล่นไปนะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีเมนูเปิดเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูตัวละครนะครับตัวละครก็จะมีในส่วนของการอัพในส่วนของท่าทางต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ เกี่ยวกับถืออาวุธมือเดียวอะไรแบบนี้นะถ้าผมแปลไม่ผิดนะแล้วก็เกี่ยวกับพวกsurvival นะครับการจัมป์ การอะไรแบบนี้การวิ่งสปรินต์ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการตัดไม้การอะไรแบบนี้นะครับขุดแร่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาวุธนะครับการเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเก็บเกี่ยวต่างๆหลักๆก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับ ค่อยๆเล่นไปนะฮะเดี๋ยวก็จะมีให้อัพต่างๆโอเคเรามาตรงนี้ก่อน นิดนึง ไปตีเขาเชย โอเค ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะ test ก็ลองดูกันได้นะผมก็ลองเล่นหลายรอบแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีนะครับใครไม่รีบก็รอในเดือน5นะครับเห็นเขาบอกว่าจะเปิดให้บริการภายในเดือน5นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ